การเลือกโหมดการทำงานของเครื่องวิทยุสื่อสาร สามารถเลือกโหมดการทำงานได้ 3 รูปแบบคือ 1. โหมดความถี่ FR หน้าจอจะโชว์เฉพาะความถี่อย่างเดียว 2. โหมดช่องสัญญาณ CH หน้าจอจะโชว์เฉพาะช่องอย่างเดียว 3. โหมดช่องบันทึกความจำ MR จะโชว์ทั้งสองรูปแบบคือ ความถี่และช่องสัญญาณ ขั้นตอนการเข้าสู่เมนู กดปุ่มเมนู และให้กดปุ่ม Up Down เลือกไปยังเมนูที่ 16 จากนั้นกดปุ่มเมนูอีกหนึ่งครั้ง หน้าจอจะปรากฏ FR กระพริบ และให้กดปุ่ม Up Down เพื่อเลือกโหมดการทำงานที่ต้องการระหว่าง FR CH MR เมื่อได้โหมดการทำงานที่ต้องการแล้ว ให้กดปุ่มฟังก์ชัน เพื่อยืนยันการทำงาน และกลับสู่หน้าจอหลัก ทั้งหมดนี้คือการเลือกโหมดการทำงานของเครื่อง